เพื่อนๆว่าสวยไหมคะ กว่าจะได้คลิปมะยมที่หล่นจากต้นแบบนี้นะคะ เพื่อนๆรู้ไหมว่าที่ตลาดนะคะต้องใช้คนเท่าไหร่นะคะ จะต้องใช้นะคะความวุ่นวายแค่ไหนนะคะเยรถไปถ่ายที่ตลาดเนาะไปค้าขายไปเห็นต้นมะยมนะคะ แล้วเราก็ไปช่วยกันถ่ายค่ะ ให้ดูความงามก่อนนะคะ ว่าสวยงามแค่ไหน เพื่อนๆว่าสวยไหมคะ กว่าเราจะได้ความงามมาฝากเพื่อนๆแบบนี้นะคะ ที่ตลาดวุ่นวายแค่ไหนวันนี้เดี๋ยวยายรถจะพาไปดูนะคะ ว่าใช้คนเท่าไหร่กว่าจะได้คลิปอันนี้ออกมาฝากเพื่อนๆเดี๋ยวเราไปดูกันเลยจ้า มาดูกันนะคะทุกๆคนว่ากว่าจะได้นะคะเยรถก็บอกคุณลุงพี่พันธ์นะคะ ว่าให้ไปปีนเอาช่อมะยมช่อนั้นมาให้หน่อย อย่าให้ลวกมันหล่นนะ จะต้องเอาเป็นพวง ต้องการเป็นพวงทั้งพวงแล้วก็อือพอหล่นลงมาทุกคนค่ะ พวงมะยมหล่นกระจายหมดเลย ไม่เป็นพวงเยรถก็ต่อว่าคุณลุงพี่พันธ์คุณลุงพี่พันธ์ก็งอนใหญ่เลยนะคะ ว่าอุตส่าห์ปีนขึ้นไปให้มันล่วงมันหล่นทำยังไงล่ะคะ เก็บค่ะ เก็บไม่เป็นไรค่ะ ขอให้มันได้เป็นเม็ดๆเดี๋ยวเราไปเปลี่ยนแผนว่าเราจะทำยังไงต้องการเป็นช่อต้องการนะคะ เป็นพวงในเมื่อมันไม่เป็นพวงนะคะ แล้วทุกคนนะคะก็อยากรู้อยากเห็นไปหมดเลยค่ะว่าเยโรสทำอะไรเนี่ยค่ะ คุณป้าเขาก็มาส่องดูใหญ่เลยค่ะ ทุกคนว่าเยโรสทำอะไรเหรอเป็นอะไรเอาไปทำอะไรเยโรสก็บอกว่าเยโรสเอาไปทำงาน creator ไปแบ่งปันเพื่อนๆไปทำคลิปสอนนะคะ แกก็ไม่เข้าใจหรอก creator คืออะไรนะคะ แต่ก็อยากรู้อยากเห็นว่าเยโรสทำอะไรก็ต้องเปิดให้ดูอธิบายให้ฟังจ้ะว่ามันเป็นแบบนี้แบบนี้นะเยโรสจะเอาไปทำงานแบ่งปันเพื่อนๆค่ะว่าความรู้แบบนี้แบบนี้อ่าคุณป้าก็อยากรู้อยากเห็นนะคะเยโรสก็บอกว่าเยโรสจะต้องถ่ายแล้วนะเดี๋ยวขออนุญาตถ่ายก่อนคุณป้าก็อยากรู้ค่ะเอาส่องตามเยโรสเลยค่ะว่าเยโรสทำอะไรส่องตามมือถือเลยค่ะเพราะเขาอยากรู้มากๆเลยค่ะว่าเยโรสเอาไปทำอะไรยังไงค่ะและไม่ได้มองแต่คุณป้านะคะต้องบอกว่ามองทั้งตลาดค่ะซ้ายขวาผ่านไปผ่านมามองเยเลยว่าเยโรสทำอะไรนะคะวันๆเยโรสก้มๆเงยๆเนี่ยแต่เยโรสไม่อายหรอกนะเพราะเราเป็น creator นะคะเราต้องทำได้ทุกอย่างค่ะเพราะเราคือนักแสดงค่ะเพราะฉะนั้นนะคะเราจะไม่มีอายค่ะทุกคนเพื่อนะคะให้ได้งานนะคะให้ได้คลิปวิดีโอที่สวยๆลูกมะยมที่มันหล่นจะทำยังไงล่ะเปลี่ยนแผนค่ะทุกคนจากที่ไม่ได้มาเป็นช่อเยโรสก็หว่านลงพื้นนะคะทีละลูกแบบนี้จ้ะทุกคนหว่านลงพื้นทีละลูกแบบนี้เลยจ้ะจริงๆแล้วคอนเซปต์จะต้องนะคะล่วงออกจากช่อนะคะมาทั้งช่อเลยแต่ทีนี้ในเมื่อช่อมันกระจุยกระจายเราก็มาเปลี่ยนแผนแบบนี้ค่ะทุกคนเพื่อให้มันหล่นลงพื้นทีละอันทีละอันทีละลูกแบบนี้และสิ่งที่ได้ไปดูกัน